คนดวงดีนี่แหละเขาจะเว้า ตาน้ำมันก็ได้เฮ็ด
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกท่านที่ตามรับชมวันนี้กายังเทงทุกคน วันนี้ว่าสีมามามาให้ทุกคนเลย มาเบิ่งเขาเจ้าดุดอันสวนสวนมันนะว่าสีไทยยกล่องนั่นแหละ ถือว่ามาจ้างเขาเจ้าสามล้านห้าทุกคน ปีกายนี่ก็ไทยแล้วยกล่อง ถือว่าปีนี้ก็จ้างเขาไทยอีกคือเก้าทุกคนเลย ถือว่าปีกายนี่เจ็ดล้านนะปีนี้สามล้านห้า ถือว่าปีนี้เยอะถือกว่านะ ถือว่าเขาเจ้าหากนมา หากนมาฮอดที่นี่ทุกคนเลย ตัวนี้ถูถูอองปงไม้นะ ถือว่า แพงอยู่ได้ทุกคนเลยแต่ละปีนะเคยจ้างแชมป์นะแต่ว่าเห็นลองง่ายลองสูงเพราะว่าถ้าว่าลองน้อยนี่ก็มันอาจจะ อะนะ น้ำสิจืมโหมันสิเน่าทุกคนเลย ก็เลยเฮ็ดแบบนี้เอา เขาจะสอนชาวผู้ไทยน้อยเพิ่นอยู่เท ไทยเลิกขนาดเลยทุกคน เออหันอยู่นี่รถสบายเนาะ หันอยู่นี่รถวะ บดอ้อย ตอนนี้ก็ปรับไถใหม่ทุกคนเลยถือว่าแล้วละ ถือว่าคักเลยรอบนี้นะ เห็นลอกง่ายเลยเลย ถือว่าผลมาตกห่ำแล้วเห็ดลองง่ายแบบ มันอ่อนเลยทุกคนเลยไถคักเลย ตอนนี้มานั่งอยู่ห่มเลยทุกคนเลยฮ้อนแดด แดดฮ้อนแห้งเลยนะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้ลาแต่ละทุกคนเลยถ่ายยกลอกนะ โอ้ลอกยาวนี่คักขนาดเลย แต่ว่ามื้อนี้นะน่าจะแล้วอยู่เพราะว่าเฮ็ดตัวนี้หาคำก็ ไหวได้เพราะว่ามาแล้วก็ยกล่องเลยนะ คือเดี๋ยวขัดหน้านี่ ถือว่าเฮ็ดล่องง่าย มื้อนี้น่าจะตกอยู่ผลนะทุกคนเลยเพราะว่าผู้พับเริ่มมามามาอยู่ น่าจะตกแห้งในผลนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งทุกคนเลย โอ้ ตอนนี้ก็ถือว่าไทยก็เคยแล้วแล้วทุกคนเลยเคิงแล้วนะแต่ว่าแทรกเตอร์พุ่นมืดผลมาแล้วทุกคนเลย คุณนะมืดผลนะป้อ โปวดเลย มืดแห้งเลยทุกคนเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเขาจะไทยโชนแล้วหรือบ่ทุกคนเพราะว่ามืดผลมาแห้งแล้วนะ โอ้ ถ้าเอาไปแล้วนี่ก็น่าจะเป็นมือใหม่ แต่ว่าเห็ดลองง่ายเลยปลูกมันปีนี้นะ เพราะว่าเห็ดลองน้อยนะอันน้ำมันไหลไม่ทันนะทุกคน มันสิเห็ดเออโหมันเน่านะ ตอนนี้ก็สอดไปปลูกมันต้นซอยไม่เท่านะทุกคนเลย ปลูกอยู่โซนโซนตัวนะ โซนเตอร์นี่โซนตัวนี้นี่ยังยกล่องอยู่โซนนี้นะ ถือว่า ยกล่องเลยแล้วน่าจะเป็นอื่นบื้อไปเลยทุกคนเลยยังมาปลูก เพราะว่ายังตกกานะ ตอนนี้ก็ไทยเคยอยู่แล้วล่ะ อ่าตัว มีท่านคำใช่ไหมทุกคนเลยน่าจะแล้วก่อน ไม้นี่เปิดออก ตอนนี้จะแล้วได้ทุกคนเลย ยังประมาณสองสามล็อกนึงบัดนี้นะ แถวนี้นะถือว่าไทยแล้วแล้วทุกคนเลย ถือว่าบทอื่นกันแล้วเวลายังเธอเล็บแคบนี่แหละ ถือว่าประมาณยังอีกประมาณสองรอบสามรอบพอแหละ ประมาณสามรอบนะ ก็ตัวเงาเหม็นโหนี่นะทุกคน เงานี้ไม่ได้เอาเลยเลยทุกคนเลยไม่ได้กดเลย นี่รถต่ำแล้วมันปืดออกมานะอ๋อ หลายขนาดเลยนี่โหใหญ่เลย นี่ มันมันต้น เงานี่ก็อ้ออยู่พี่ อ๋อ ตอนนี้ก็แล้วละ สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็ยามเช้านะ วันนี้ว่าสิพาเดมาเอาลำต้นอยู่หน้าทุกคนเลย ขี่รถมาฮอดอันทางนี่สะสอนเพิ่นเห็นเห็ดขาว
ตอนนั้นก็มีนะ
อือหือหักอ้อเฮ้ย อ๋อแต่ทุกคน
โอ้โห
เห็ดขาวหักเริ่มเริ่มอ้อเลยหักก็เป็น นมแมว ทางนี้นะขาวๆอยู่แต่ว่าผลก็ตกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะมืดผลกุกๆมาอยู่ นี่นะผลืดอยู่เห็ดนะ อ๋อโต มาแล้วมาแล้วทุกคน นี่ คนดงดีนั่งรถไทยอยู่กับเฮ็ด
จับ มาจับเอา อืม แม่งมัน ตัวนั้นได้จ้ะ
อะไรอยู่ตอนนั้นอย่างน้อยอยู่ตอนนั้นนะ
เอาไม่ได้วะ
ไม่ได้ยังเป็นอันนี้อันนี้เด้เงา
ยอดเอาเลยไอ้หมุนมันล่ะ
ไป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 หมดผลมาแล้ว
ไปไปไป
ถือว่ารอบนี้ถือรถไถไปทุกคนเลยถือแล้ว
โอ้คนไล่คน เฮ็ดก็ได้หลายเติบทุกคน อย่าละ
นี่จอดรถบ้านนี้ก็ทุกคนเลยเห็นอีแล้ว แต่ชอนเพิ่นเห็นอีแล้ว ขอนอยู่ไหนพุ่นนะขาวๆอยู่อยู่พู หาไปปิดเอาวัน โคตรมานเลย
ป้าค่อยตัวนี้นะ
ฮะ ปิดเอาปิดเอา
แม่นะอันน้อยหันหลายเลย
เห็ดขาว รอบนี้ มานเห็ดขาวเด้อทุกคน
นั่น อืม
กำลังออกเนาะ
อืม กำลังงามอยู่เลย
ปิดเอาปิดเอา
ฝนแห้งตกเนาะ ไม่ได้คือตอนเฮา
เห็น
ปิดเห็ดก่อนฮันแม่งเพื่อนนี่ อืมหอนที่ชองกันหลายอลีนะทุกคนตัวนี้นะมืออื่นเอาก็ได้อยู่
เอาไม่วอนไม่ครับนะวอน
ได้เยอะ
เอาไหมเฮ้ยอะไร
จังแม่งพี่เลย
อะกู
มันคาบป่อน
เออ
นี่มันโค
หือ
อืม
ครับมาเจอครบคน
อืมตั้งหลายอลีนะเนาะตัวนั้นน่ะ มาละมาละ
เฮ็ดแล้วแล้วนะ ได้ไปเพลงต่อทุกคนเลย ชาวไทยน้อยเพิ่นยุ่งครบ เพราะว่าเพิ่นถือนุ่งโชคกันด้านมาเฮ็ด มาเลาะมึงเฮ็ดกับพี่ได้ซ้ำทุกคนเลยเฮ็ดไม่ออก แล้วก็ที่ได้ ไปเอาลำบ้านนะบัดนี้นะ เมื่อเอาอยู่อันไปเอาอยู่หน้าพุ่นแหละ จอดรถไว้อยู่หันนะทุกคน มาหาเห็ดขาวนะป้าโตนี่ขาวๆอยู่ มันอ้ออยู่อันหาไม่ติวใหญ่นะ โอ้พลังพี่น้องเอ้ยมาฮอดหน้าแล้วก็พอดีฝนตกเลย
อืม
ขาวนะ
ปาดตะเอามากระต้า
งาม เป็นเป้าเป็นเป้าอยู่นี่ โอ้ เป้านะงามเลย แต่ว่าน้อยไปปิดเห็ด อ่าเป้าใหญ่ดีนะวอดปิดเอา เพื่อเอาก็มีมดช้ำ
ฝนก็ว่าสิตกก็ดีตกอยู่เนาะ ตกห้ามคันทวอนนี้เนาะ หืมรูดมือเลย
อืมบง
อืมคนยิบแล้วปิดไอ้ไว้
ปิดไว้ได้โต๊ะห้ามได้ อ่าตัว ทอนเอาเฮ็ดกับปิด ยกเอา น่ะบงหนนี่บ่อนระวังนะมือมือบายหนละ เฮ้ยล่ะ ฮะ ไปไปแล้ว <laughs> มันเห็นบงเอามือเต่งเฉยอยู่ มืออื่นพอดีเอ้ยเนาะ อันนี้นะมันยังน้อยอยู่นี่นะ ยังน้อยกันหลายนะ เอานี่ก็อยู่แต่เตอไหมพี่
เอามือโป๊ก เออแค่นั้นแหละ ตีนขั้นเด้อ ตัวน้อยๆมันเอา อู้ตัวใหญ่มันเอามดตัวจะเบิ่งเอา ปี
ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดหน้าได้ทุกคนเลย มาฮอดหน้าแล้วก็พอดีฝนตกมาเลย มาฮอดกับควายกับแซ่ๆอยู่เขาแม่เพิ่นว่าเฮ้อเบิ่งควายเด้อว่ะ ยานอันมันออกไปแล้วทุกคนเลย ควายกับสองสี่หกแปดโต ควายแปดโตนึง มาฮอดแล้วก็ว่าสิพาเดี๋ยวชึ่งพังเบิ่งผลก่อนนะ ถ้าว่าตกแห้งนี่ก็ได้มือเอาโคมทุกคนเลย ว่าสิมาหาการอึ่งการกบอยู่แถวหน้าพี่แหละ เทงกำลังง่ายอยู่ได้ ไปบอน มาหน้าแล้วกะหานังพืชนังไผ่ทุกคนเลย ว่าสิเฮ็ดกินแกงเฮ็ดนะ บรรยากาศฝนมืดฝนครึ้มฝน แต่ว่าผาดังมาอยู่แต่ว่าฝนก็ตกนะตกมีแห้งทุกคนเลย ไปสอนเพื่อกะล้างเฮ็ดอยู่เทิงพุ่นแหละ ฮะ ขาวตรัง ก็จะได้หลายจะมาให้ข่าวนะจ๊ะ
แกงแค่ยอดผักอันนี้มันยังแซ่บ
เอ่ อ แกงที่ยำมะละ
มะละขี้นก แต่เธอมีแต่แกงซื้อปะคะรอบนี้จะได้แกงซื้อ ผักยอดผักมะละ ดำมันนะ พอที่แห้งยามัน มีก็เอามือ
แซ่บเห็ดอีกอะ คือกินนี่ก็แซ่บกินนี่คักแกง
ง่ายกว่านี้กับบอแซ่บ
ตอนนี้กาเฮ็ดกาพาได้ตัดตีนแล้วนะทุกคนเลยว่าชีมาล้างวันนี้นะ
ล้างเก่ง
ล้างแกงเชิญยอดมะละนี่ก็เป็นแต่แซ่บหรือยอดมะละนะ
มันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
งามเลยทุกคนเลย ผักเว้นผักเว้นก็งามอยู่หน้านี่นะ
อันนั้นบ่ ล้างแล้วเรียบร้อย ตัดตีนแล้วเรียบร้อยแล้วคนเดี๋ยวเอามาล้าง หลายเต็มเนาะเพิ่งก็ซ่า กระดอกพอดีกินหมด โอ้ยล้างประมาณสองน้ำ เสื้อเกินให้เกินมาเสื้อ ล้างเสื้อน้ำเกลือมันจังสะอาด ล้างเสื้อน้ำเกลือ ล้างเสื้อเกลือ มันจังสะอาดนี่ ล้างประมาณสองน้ำเนาะ น้ำที่สองที่สามเสื้อหม้อเลย ล้างอีน้ำนึงแล้วก็เทอะสมอเลยแบบ เฮ็ดขาวมันก็ขาวแล้ว ล้างหอบสองเทอะสมอเลยได้แบบนี้นะ หม้อกับหม้อหูเดี่ยวเคยเห็นหมดทุกคน ฮะ ปกติหม้อจะมีสองหู หม้อหูขาด ซื้อสมอเลยหรอก อือหือคือขี้ดินน้ำมันนี่ เป็นน้ำแกง น้ำมันยังสิออกเนาะ
เอาคือหรือเอาไก่
ตอนนี้ก็ล้างแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวมาตำมะพริกปรุงเครื่องก่อนนะ ล้างเห็ดแล้วเรียบร้อยใส่หลายถึงเข้มเนาะ เข้มมันจังสีแซ่บ แล้วแหลกแล้ว เหิงก็มัน ปล่อยน้ำ มาใส่พริกนัวก่อน อืม ทำหมดแล้วเนาะ ไปเทิดน้ำอ้อละ จังสิแซ่บแน่ ขาดบ่ได้ทุกคน เลิกมันจะหมดอยู่มันหมดเลยไปได้ เอาไปค้างมานี่ ปลูกถึงเรียบร้อยเดี๋ยวมาค้างขึ้นโตไฟก่อนทุกคนต้องมาดังอยู่ตารางเลย ดังอยู่เนาะน่ะฝนตกห้ำ ดังดังอยู่ตารางเถง ทามันสุก โอ้ยควันดิ
ก็ถือว่า แกงเห็ดขาวกับซุกละทุกคนเลยปลาตัวโคตรคักอะไรนะ นี่
แซ่บ
เดี๋ยวจะได้ปรุงก่อนทุกคนเลยปรุง
วัดโบงทุกคน ขึ้น
กลางไปกิน
ป่งขึ้นไปตักแกงอันอยู่เทิงเถียงเพราะละป้าฝนก็ได้เริ่มเอิ้นแล้วทุกคน
เออเลิกสัตว์สัตว์มัน
เริ่มเอิ้นแต่ แต่ยังตกอยู่นะ ขึ้นไปตักแกงอยู่เทิงก่อนมานี่ มันก็เริ่มเอิ้นอยู่เด้ผู้ บรรยากาศ
ไม่ได้เมื่อได้
ขึ้นมาฮอตเถียงเรียบร้อยตักก่อน สุหลายได้ตก กินสามไม่รู้เอาเงินหมดเด้อ
ก็แกงเฮ็ดนี่มาเจอก็เก่งแล้ว
เยอะเฮ็ดกินไปเฮ็ดพอดีกินทั้งหมด
ใช่ยามาละนะเฮ้ย
อ่ะลงแล้วเด้มันเปื่อยแล้วก็ได้ในเดียวนึง
อันนี้ก็แกงเฮ็ดกันแล้วทุกคนเลยมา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 กินข้าวง่ายไหมนี่ปลาตัว แกงเห็ดขาวทุกคน
มันงงถึง
โบ่งก็ใหญ่เลย จัดไป
ง่าย แซ่บครับ ลูกกิน เผ็ดหัวล่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็หลังจากที่ได้ข้าวกินน้ำอิ่มนะ แล้วก็ที่ได้หาพักผ่อนทุกคนเลย เดี๋ยวจะหน่อยยังหาไปหาหนลำมัน แต่ ไม่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งนะเพราะว่าแบตหมดแล้วทุกคนเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณขอบใจพี่ทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโลหน้าพอได้ไหม